วัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพราวเพชรยนต์อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับ Honda City นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนราคาป้ายแดงตอนนี้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่สุดหรูนะคะ กับกระจังหน้าโครเมียมและไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ หรือว่า Daytime Running Light นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะสวยหรูดูสปอร์ตมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันเลยค่ะ มาที่ล้อของเขากันก่อนนะคะ ล้อจะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ ยางปี สิบแปด แม็ก สิบห้า นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นกระจกพับไฟฟ้าเลยนะคะ การใช้งานสะดวกสบายสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูมือจับประตูกันบ้างนะคะ สำหรับ Honda City คันนี้ มือจับประตูนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ การออกแบบดีไซน์นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันทั้งสี่ด้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ จะคงความสะดวกสบายและมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางมากๆนะคะ มาพร้อมการออกแบบที่สปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้น ด้วยแผงคอนโซลสีดำนะคะ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เพิ่มลดเสียง วางสาย รับสายได้ที่พวงมาลัย มาพร้อมเครื่องเสียงนะคะ รองรับ ดี วี ดี ยู เอส บี Bluetooth รองรับ Android และ iOS ด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ มีที่วางแก้วน้ำ และได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงาน คงความสปอร์ตและความหรูหราเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคันนี้ เบาะของเราเนี่ยนะคะ นั่งแล้วคืนตัวแน่นอนนะ คุณลูกค้า เบาะของเราไม่ช้ำไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างนะคะ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารเลย คุณลูกค้า ที่นั่งผู้โดยสารจะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ ความปลอดภัยยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยและแอร์แบ็กคู่หน้าหนึ่งคู่นะคะ สำหรับคนขับและคนนั่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ไปดูดีไซน์ท้ายรถกันบ้างนะคะ ท้ายรถอ่ามาดูที่ไฟท้ายกันเลย ไฟท้ายได้แบบ แอล อี ดี นะคะ การขับขี่ปลอดภัยในเวลากลางวันนั่นเอง ก็จะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ตาโลโก้นะคะ สัญลักษณ์ของยี่ห้อและรุ่นเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่มีรอยชนเลยนะคะ ความหรูความสปอร์ตยังอยู่ ที่เก็บสัมภาระกันบ้างเลยค่ะ ไม่กว้างไม่เล็กมากนะคะ จุของได้เยอะพอสมควรนะคะ เครื่องยนต์ของเขาก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะ ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มค่ะ หน้าแก้มซ้ายแก้มขวารอยน็อตนะคะ ลูกค้าดูไปเลยทีละจุดนะคะ ไม่มีรอยชนรอยซ่อมนะคะ น็อตของเรายังไม่มีรอยบิดเลยนะคะ และไม่มีน้ำมันเยิ้มออกมาเลย ลูกค้าสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ฝากระโปรงของเรานะคะ ก็ยังมีฉลากบริษัทติดอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีรอยชน อันนี้ก็การันตีให้ได้ว่ารถของเรายังไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะคุณลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปรีวิวรถยนต์ไป ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พาวด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าพาวจะได้รีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกนะคะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาที่เพชรยนต์นะคะ เข้ามาได้เลยอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ หรือสาขา สอง อยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า หรือจะโทรหาพาวก็ได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง ห้า จะบอกให้นะคะ คุณลูกค้าว่าตอนนี้โปรแรงมากๆนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อน ถ้าสนใจอยากมีรถมือสองที่สภาพคัดเกรด เอ มาเลยที่เพชรยนต์นะคะ สวัสดีค่ะ
Imagined here.